แฮ่
โอ้ยทะลุ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมมัสสึ ZOUL Channel ในช่วงของมัสสึเกาะเบาะอีกเช่นเคย นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Fatal Frame
4 The Mask of Lunar Eclipse
4 นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ
ครับมาทุกสัปดาห์ ถ้าเป็นไปได้
มาต่อกับคราวที่แล้วกันกับคุณโชชิโร่
คุณปาจิโร่นะฮะ เลย ได้ยินเสียงโทรศัพท์อยู่นะตอนที่นั้นตอนที่คราวที่แล้วที่วิ่งมาอย่างเอาไปต่อตายเพื่อมาเซฟ <laughs> อ๋อ ตรงนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่ นี่นะฮะ เออเออเออ
ฮัลโหล ที่นี่ที่ไหน
It's better not to know เป็นเรื่องดีที่จะไม่รู้เรื่องเป็นเรื่องที่ดีที่จะไม่จำอะไร เออ
โดนมือบอกขึ้นบันได
นอนไม่หลับอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวนะ โอเค ให้ตามไปก็ตาม เป็นหน้าที่ของ คุณโชชิโร่อยู่แล้ว
ยอดนักสืบโชชิโย
โอ้โหดิ โอ้ เอ๊ะห้องไหนวะ เออเออ เออ เออ เดี๋ยวต้องเปลี่ยน ใส่เลนส์ถ่ายรูปก่อน ห้องนี้เหรอ ชู อ๋อ ไอ้นี่มัน ไอ้ห้องที่เป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงรูปที่ลูกกะผ่านมาใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ไอ้จัดแสดงหน้ากาก อืม อืมอันนี้จุด save ปะเนี่ย
ไม่ใช่ <laughs> โคมไฟเฉยๆ
ไม่ใช่ โอ้ไป แรก อือ ซ้ายขวา อืม ไปทางไหนวะ ลองเดินตรงๆไปกันแล้วกัน ถ้าถูกมันต้องมีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้น
เซฟก่อน <laughs> โอเค
เอ๊ะ อืม save ก็ดี เดี๋ยวเอาของก่อน
ตาแดง เปิดอัพไฟฉายยัง
เออจริงด้วย โอ้มีเพียบเลย อาบให้หมด อือหือ
มา
power เอา power เอาไปอีก ชาต้องใช้อ้าวไม่พอ ไม่เป็นไร เอาละ save หาคือตรงไหนต่อ ลิฟต์อ่ะ ไม่น่าใช่ อืม ลองไปดูไปเดินอีกฝั่งหนึ่งก่อนถ้าเกิดมี อะไรขึ้นมาก็น่าจะใช่ มีไหม มีไหม เดินในทั่วรอบเลย
เดี๋ยวกูเดินวนรอบ โรงพยาบาล
เออ อ๋อนี่มันโผล่มาตรงจุดนั้นแล้วนี่หว่า ไปห้องกินข้าว เออ ใช่ทางนี้ปะวะ แม่
จ๊ะเอ๋
เอ ดึงเจาะดึงดึง ดึงเจาะดึงดึงโอ้ อ๋อนี่ไง เอเลยครับ อ่าใช่จำได้แล้วเพราะว่าไอ้โจจิโร่มันได้ฟิล์มมาแต่ว่ายังไม่ได้ไปเปิด โอ้นั่นสิพอแกกำลังลำกำลังแดนอยู่ <laughs> อ้าวโจจิโร่ อ๋อเนี่ยนะที่ว่าไอ้นางพยาบาลที่ว่าจู่ๆก็ ที่ด้านหลังอะ
え？
ไม่ใช่คนนี้นะ นี่ไงอ๋ออ๋อโอ้โอ้ตายหมดเลย นอนี่อ๋อต่อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
あの時、
ในวันนั้น
ミコが死んだ。
มิโกะทุกคนตายหมด
何が起こってたんだ。
เกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ
ติดโควิด
ติดคอย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยจะใส่หน้ากากแล้วนะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรองเท้าใคร
เฮ้ยเฮ้ย เออไม่เห็นอีก
มืด
มืด เออไม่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  อันเนี้ย
จะ
จะ
เดี๋ยวตบด้วยสันไฟฉายเลย
เออ อะไรอะรูปภาพที่ถูกเผา พร้อมเทปของฮิริชิมะ อืม โอ้ว้าวโอ้เดี๋ยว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  ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาล่ะ ตัวต่อเตรียมพร้อมแล้ว มาเลย โอ้โหทางตัน เออ เออ อ เออ
ตาแตกครับเจอแสงสีฟ้า
หัวย่าน แสงสีฟ้าจากจอ
ต้องใช้เป็นออฟตัส
เดี๋ยวก็ไม่ได้ขนาด
ถ้าเข้าก็ดีเนาะมันจะมีโฆษณาเข้าบ้าง
อืม อืมถ้าเขาก็ดีนะ
เดี๋ยวมีรับโต๊ะแน่ๆผมว่า
จะมี อืมแน่เดี๋ยว ดู ดูมีรับลมคมในอยู่ เปิดอีกแล้วอ่ะลองเปิดดูดิ Dark Film ตะกี้ก็เพิ่งเปิดไป ไม่น่าจะมีอะไร เปิดเสร็จแล้วทำไงอ่ะ <laughs> เห็นคนอยู่ตรงนี้ทำไงดีเทปก็มีต้องเปิดเทปฟังสินะ อืม เรโคโต คิริชิมะคิริชิมะก็ไม่ใช่ นี่คิริชิมะ เอ๊ะ ไหนวะ หาไม่เจอ ช่างมันวิ่งออกจากนี่ก่อน
มันมีแสงสีม่วงอยู่ตรงเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
ไหนสีม่วงเหรอ ตรงไหนเนี่ย
เมื่อกี้ไอ้ตรงฟิล์มเมื่อกี้ ที่เราหา
เนี่ยเหรอ อ๋อนี่ไงสองแวบเจอแล้ว เมื่อกี้มันขึ้นเสียงว่าเจอของนะ
แก้ถูกแล้วเนี่ย
อ๋ออืม ต้องถ่ายนะ
แค่เห็นเป็นม่วงๆ
โอ้โหจู่ๆก็กระตุก
กระตุกเฉย
อ๋อ อ๋อ เปลี่ยนฟิล์มเร็วไปเลย เปลี่ยนฟิล์มเร็วเกินไป
เอ้ตรงชั้นหรือเปล่าชั้นฝั่งนู้นอะ ใช่ไหมเมื่อกี้เหมือนเห็นแสง
เนี่ย แต่มันก็มาไกลเกินไป โอ้ย แม่งอดอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ย ตลอดเลย มันน่าจะเหมือนกับไอ้กล่องตรงนั้นมากกว่า ที่ว่า กล่องนั่นน่ะ นั่นคือแบบที่นั่นเฉยๆที่เอาไว้ส่องเอาไว้เปิดกล้อง เมื่อกี้นี้ รูปภาพเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะรูปภาพที่ไหม้ใช่ไหม ไอ้ห้องนั้นหรือเปล่า ห้องที่มีไฟไหม้อ่ะ แต่จำไม่ได้ว่าห้องไหน ก่อนอื่นไปที่ลิฟต์ก่อน <coughs> จริงๆนะ ไม่มีหินอะไรบอกให้ไปที่ลิฟต์เลย <laughs> หลังๆเริ่มปริศนาเริ่มบอกน้อยลงน้อยลงทุกทีทุกที เรียบแบบ อ๋อติดอีก อ่า โชชิโร่ จะมาเอาจะมาเอา ชับ ใช่ปะวะ
เดี๋ยวมันก็วนไปที่เดิมอะนะ
อ๋อใช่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 เยอะ หรือเปล่า น่าจะใช่แหละ เชื่อมั่น แล้วก็ไม่ใช่ลิฟต์ชั้นนี้ด้วยนะ เราเป็นลิฟต์อีกชั้นหนึ่ง พยาบาลคนนี้นางพยาบาลประจำชั้น 3ด้วยถ้าจำไม่ผิด
ไปด้วย
เพราะว่าชั้น3มันขึ้นไม่ได้อันนี้คือชั้น1ไอ้ตะกี้ชั้น2ชั้น3มันชั้นที่นั่นไม่ได้ เดินผ่านไม่ได้
จริง
จริงน้องต้องจริง หวัดดีเจ
เจเพราะนี้
อืม ตามมาสิเจ
จาก
ตามมาสิเจ โอ้ยมาถึงก็เจอของเลย อย่ามาชุดแค่ตู้อย่ามาชุดแขนตู้อย่ามาชุด อ๋อ นางว่าไอ้นั่นเหมือนเดิม มันเป็นของนางพยาบาลเกี่ยวกับมันไอ้ มา
คนไข้
มากากิคนไข้มากากิห้อง309เอสเปอร์ ได้ยินเสียงร้องไห้แล้วก็เสียงตะโกน มันไฟวันเมื่อวานนี้ไฟดับ แล้วก็ได้แล้วก็มีเสียงกรีดร้องเกิดขึ้น เพราะฉันเลยวิ่งไปดูเขา เป็นผู้ชายนะ แล้วก็ไอ้ ไอ้คนไข้เป็นผู้ชาย ถึงว่าเธอไอ้เขา หลังจากที่ไปถึงเขาก็ แบบ he turn to me ก็คือวิ่งวิ่งมาหาฉันแล้วก็ นั่นแหละ จับฉันแล้วก็ตะโกนใส่ด้วยภาษาแปลกๆบอกว่าอะไรนะ eradication แปลว่าอะไรวะ destruction อืม
เงี้ย
<laughs> ไม่ใช่แล้ว ไม่รู้ความหมายเดี๋ยว
อ๋อ
เออนั่นแหละ แล้วก็ อ๋อเกี่ยวกับรูปภาพที่เขาวาด อ๋อ
อ๋อไอผีคานแน่ๆเลย
โอเค โอเคได้เทปมันด้วย ไอเกี่ยวกับรูปภาพที่เราได้มารูปภาพที่ถูกไฟไหม้ ห้อง309ใช่ไหม เอ๊ะ นั่นแน่
อ่า
นั่นไง
เสียงคนร้องไห้
อืม
แต่ผมว่ามันไม่เหมือนเสียงคนร้องไห้เลย
เออมันปิ๊บปิ๊บ309
เสียงตัวไฟ
อันนี้อันนี้ห้องมาโดกะใช่ไหมอันนี้ห้องอะไรเนี่ย ห้องอะไรวะ
ใช่ไม่น่าใช่
อันนี้ห้องมาโดกะห้อง308 30 310นี่309อยู่นี่ ฝั่งตรงข้าม อืมอืมอืม อ่ะ ฮะ <laughs> อ๋อ มันเข้านี้ได้โอเค โถ่เอ้ยตกใจหมด อ้าว ตกใจจริงๆแล้ว เอ๊ะ อ๋อ ว่าเว้ย
สรุปปิดห้อง
ไม่ใช่มันเข้ามันต้องเข้าทางนี้ได้เปล่าวะ แล้วก็ปีนเข้า ไม่ได้อะ ลองเข้าห้องมาโดกะ ดูไหมเพราะว่าห้องนี้เราเข้าหมดทุกห้องแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไอ้ห้องลูกะสิไม่ใช่ห้องมาโดกะ อ้าว <laughs> โอ้ ช่วยลูกะด้วยอ้าวแต่เจ๊ยังไม่ตายไม่ใช่เหรอ <laughs> ตายไปแล้ว ตอนที่เจ๊ไหว้วานใช่ไหมมาช่วยลูกะ รูปถ่ายครอบครัวเอ้ยรูปถ่ายแบบอะไรนะ formal hospital โรงพยาบาล มันเก่า ไซยากะไดอารี่ โซยาอ๋ออันนี้พูดถึงสามีเลยนะ ฉันไม่เข้าใจเลยว่าเขาจะ เขาแล้วก็ให้เวลาจะไปที่ไหน แต่ว่าลูกะ ฉันเกี่ยวฉันกังวลเกี่ยวกับ กังวลเกี่ยวกับตัวสามีที่จู่ๆก็ เปลี่ยนไป
แฮ่
โอ้ยทะลุ เดี๋ยว จะว่าอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้น่ากลัวเลย ไอ้หมอ หมอเป็ดเนี่ย โผล่มาแต่ละครั้งนี่ หมอเป็ด โผล่มาแต่ละครั้ง สมอคีเหรอ สมอคี ไอ้นั่นนั่นแบบว่าไอ้กล่องเล็กๆประตูนี้เปล่าเดี๋ยวต้องลองดู อืม อ๋อติดอีก อ่า ประตูนี้ด้วยนะเอ้ยวิ่งชนวิ่งชนวิ่งชน แอะแอะ
อ้าว
อืม ได้แล้ว โอ้โหโอ้สะดุด อ้าว ไอ้ หอ อ่ะ เมื่อกี้เข้าจากอีกด้านหนึ่งไม่ใช่เหรอแต่พอจู่ๆมาจับขาได้เลยเนี่ย
อืม
อืม โอ
พระเอ้
ย
๋
โอ้โห โอ้ยผีคานผีคาน รถไฟ วัดไฟวัดไฟวัดไฟที่ยากที่สุด ผีผ่านละ อันนี้ไม่ได้กลัวนะแต่ มันสู้ไม่ได้ เออ มันสู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ อ้าวโอ้ยหายตัวยังเร็ว นะ เห็นไหม เห็นไหม ด้านหลัง อู้อ้าว อะไรเนี่ย รูปภาพที่ อยู่บนพื้น โอ้พิธีบวงสรวง
この風景。
สถานที่นี่มัน นึกถึงอดีตเลย อืม
どうなってるんだこれは。灰原。
เกิดอะไรขึ้นเงี้ย เกิดอะไรขึ้นนะไฮบาระ ทำอะไรกับคนไข้ เออใจเย็น โอ้โห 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 ไอ้ฉากนี้นะกลัวจะ อยากขึ้นมาจาก ชั้นใต้ดิน
再び島を訪れたあの日、
ทำไมฉันถึงได้กลับมาที่เกาะแห่งนี้อีกรอบนะ
この島から人が消えた。
หลังจากที่ทุกคนหายตัวไป จบ จบจบใช่ไหม จบ
จริงๆด้วย
จบจริงๆด้วย
<laughs> เออ
โอ เค
โอเคครับผม
มันก็
ก็จบไปนะครับสำหรับ chapter นี้นะครับ
chapter ที่7นะฮะ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับแล้วก็ขอขอบคุณกับโป้ยที่มาเล่นเกมให้เราได้รับชมกันในวันนี้นะครับวันนี้อาจจะมีอะไรขัดตกบกพร่องผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยคุณผู้ชมไปด้วยกันแล้วกันนะครับ
ครับ
ครับก็เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ลำลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะครับโชคดีทุกท่านมีความสุขกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ